เอาละสิครับคุณผู้ชมครับ ความจริงได้ปรากฏออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ สื่อเหงียนทึ่งเลยครับ กับสิ่งที่ไทยครับได้สร้างมาตรฐานก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ สนามกีฬาระดับโลก การเตรียมการระดับโลกมันเป็นแบบนี้นี่เอง เกิดอะไรขึ้น มาดูกันครับพร้อมอัปเดตความเคลื่อนไหวครับ มาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทย มองการไกลของจริงครับ เจ้าตัวคิดเห็นอย่างไรก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศ เอ เอฟ เอฟ แล้วก็อัปเดตฝั่งของเวียดนามด้วยนะครับ พร้อมมาตามติดสถานการณ์อาเซียนครับ เรียกว่าเหงียนหน้าด้านจนโดนชาวอาเซียนยำเละอย่างต่อเนื่องเป็นไปได้ยังไงครับ มาติดตามกันนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยของเราครับคุณผู้ชมที่ล่าสุดเนี่ยทำเอาสื่อของเวียดนามอ้าปากค้างทึ่งกันเลยทีเดียวครับหลังได้เห็นความพร้อมในฐานะเจ้าภาพจัดการแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นัดชิงชนะเลิศนัดที่สองซึ่งจะไปแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับงานนี้เนี่ยเวียดนามทึ่งตะลึงเลยนะครับหลังจากได้เห็นโลกของฟุตบอลที่พัฒนาและยกระดับในประเทศไทยโดยเฉพาะมาตรฐานสนามกีฬาของไทยนะครับที่ครานี้เนี่ยเวียดนามตีข่าวยอมรับแบบตรงๆเลยว่าเรื่องนี้สู้ไทยไม่ได้แล้วก็ตามไทยอยู่หลายขุมมากๆเลยทีเดียวเล่ากันแบบนี้ก่อนนะครับผมเพิ่งไป ที่งานแถลงข่าว ก่อนเกมระหว่างไทยกับเวียดนามจะเริ่มต้นขึ้นนะครับเรียกได้ว่าต้องยอมรับแหละว่าสนามราชมังคลากีฬาสถานณวินาทีนี้เนี่ย การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันน่ะโคตรมืออาชีพครับมีการจัดโซนแบบชัดเจนและสนามก็สวยสดงดงาม ไร้ซึ่งความวุ่นวายนะครับแม้ว่าข่าวจะมีรายงานออกมาว่าบัตรเนี่ยถูกจำหน่ายหมดลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เอาเข้าจริงครับเวียดนามก็คงคิดว่าเฮ้ประเทศไทยจะมีอะไรยกระดับขึ้นไหมซึ่งเวียดนามเนี่ยบอกอย่างชัดเจนครับว่าสิ่งที่พวกเขาได้เห็นมันเหลือจะเชื่อมากครับเพราะว่าความเรียบร้อย ดีมากที่สนามราชมัง รวมไปถึงเมื่อได้เห็นสถานที่ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ยิ่งอ้าปากค้างว่าโห เป็นสำนักงานใหญ่ที่สวยติดอันดับต้นๆของเอเชียแล้วก็ยังได้งบประมาณสนับสนุนจากทางฟีฟ่าแถมเมื่อเข้าไปดูทั้งเรื่องสภาพพื้นหญ้าทุกอย่างแล้วเนี่ยเวียดนามบอกเลยว่าโอ้โห ไทยสุดยอดนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นการตอกย้ำอย่างชัดเจนนะครับเป็นการดับมั่นพวกสื่อเวียดนามได้ดีเลยทีเดียวหลังก่อนหน้านี้นะครับออกมาคุยโวโอ้อวดนะครับว่าใช้งบประมาณที่มีในการยกระดับฟุตบอลให้มีความเจริญเติบโตเท่ากับประเทศไทยแต่เอาเข้าจริงครับพอมาดูอีกรอบเนี่ยเวียดนามก็เริ่มที่จะตั้งคำถามแล้วว่าพวกเขาใช้งบที่มีเนี่ยไปกับสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่โดยเฉพาะพยายามเอางบณวินาทีนี้ที่ควรจะนำไปปรับปรุงสนาม หรือไปรีโนเวทสนามให้มันทันสมัยให้เท่ากับประเทศไทยเนี่ยแต่ว่าตอนนี้นะครับเวียดนามน่าจะหลงทางนะครับใช้งบประมาณในการพยายามไปซื้อนักเตะโอนสัญชาติเข้าร่วมทีมอย่างเหงียนซวนซอนเนี่ยนะครับโอนสัญชาติตามเงื่อนไขก็จริงแต่ก็ต้องจ่ายตังค์ให้กับแข้งบราซิลรายนี้เป็นจำนวนมหาศาลเหมือนกันนะครับประกอบกับล่าสุดเนี่ย ก็มีข่าวฮือฮาออกมาว่าเวียดนามเนี่ยนะครับกำลังจะนะได้นักเตะอันนี้เป็นลูกครึ่งนะครับลูกครึ่งเวียดนามฝรั่งเศสนะครับที่ชื่อว่าเจสันแพงดองนะอันนี้ลูกครึ่งอันนี้เข้าใจเลยแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้เวียดนามกำลังบ้าคลั่งนะครับในการหาผู้เล่นโอนสัญชาติซึ่งคาดว่าต้องใช้งบประมาณอีกจำนวนมหาศาลเพื่อไปเอานักเตะเหล่านี้มาอย่างน้อยก็ช่วยทีมแข็งแกร่งนะครับซึ่งอันเนี้ยบอกได้เลยว่าฝั่งของสื่อเวียดนามเองก็เริ่มจะตีข่าวกระตุ้นแล้วว่าหรือพวกเขาหลงทางกับการพยายามผลักดันแนวทางแบบนี้ให้เกิดขึ้นซึ่งแตกต่างจากทีมฟุตบอลทีมชาติไทยครับล่าสุดต้องยอมรับกับมุมมองของอาจารย์มาซาทาดะอิชิอิที่แกเนี่ยเข้าร่วมงานแถลงข่าวพร้อมกับ กัปตันทีมชาติไทยอย่างพีรดลฉ่ำรัศมีนะโดยอิชิอิบอกว่าจากการประเมินเกมแรกเนี่ยนะเราเนี่ยยังไม่สามารถป้องกัน พวกเขาได้ก็คือเวียดนามและต้องพยายามแก้ไขรายละเอียดในเกมแรกเราเนี่ยไม่ได้มีข้อผิดพลาดแบบเลวร้ายแต่เราจะต้องพยายามแก้ไขมันให้ดีขึ้นเพื่อให้พร้อมที่สุดสำหรับเกมในวันที่ห้ามกราคม อิชิบอกว่าผมไม่ได้คิดว่าเราเสียเปรียบทีมอะไรเลยในทัวร์นาเมนต์นี้สำหรับแท็กติกการจัดตัวผู้เล่นก็จะพยายามดูเกมต่อเกมและมองภาพรวมมากกว่าส่วนว่าใครในวันพรุ่งนี้ผมไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะลงแต่ผมเนี่ยจะพยายามเตรียมแผนงานให้พร้อมที่สุดและมองการไกลด้วยนะมองไปถึงช่วงของการดวลจุดโทษกันเลยทีเดียวครับ และสิ่งที่ผมชื่นชอบในมุมมองของกุนซือชาวญี่ปุ่นรายนี้ก็คือการ วางแผนอย่างชัดเจน อิชิบอกว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ยเป้าหมายของเราคือการเรียกนักเตะใหม่และเปลี่ยนเจเนเรชั่นสายเลือดใหม่หลังจบทัวร์นาเมนต์ ต้องไปตามดูเกมของนักฟุตบอลหลังจากนี้แล้วจะมีการตัดสินอีกครั้งว่านักเตะนะครับคนไหนพร้อมที่จะเป็นตัวหลักในการแข่งขันเอเชียนคัพซึ่งก็ต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับอิชิยังตอบไม่ได้ตอนนี้ผมชอบมุมมองนี้ของอิชินะคือแกเป็นคนที่ค่อนข้างวางแผนไว้อย่างรัดกุมแล้วก็มองการไกลเป็นพิเศษอาเซียนคัพเนี่ยอย่างที่เรารู้เราทราบนะครับการได้เปิดพื้นที่ให้กับผู้เล่นสายเลือดใหม่นะครับได้มาโชว์ฝีเท้าเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับจะแชมป์หรือจะไม่แชมป์เนี่ยว่ากันอีกทีแต่ผมชอบว่าวันนี้เนี่ยไทยเรานะครับได้ มีความกล้าที่จะสร้างมีความกล้าที่จะผลักดันนะครับให้ก้าวไปสู่ระดับเอเชียซึ่งผมมองว่าวันนี้การลงทุนเม็ดเงินแต่ละก้อนของไทยเนี่ยนะครับเริ่มตรงจุดและก็ตอบโจทย์มากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีสำนักงานมีสนามที่ดีมีโค้ชที่วางแผนนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ กันซึ่งผมมั่นใจนะเกมในบ้านแฟนบอลเต็มความจุเราจะทำให้เหงียนเนี่ยร้องจากนะครับเหมือนกับฟิลิปปินส์ร้องจากได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมส่วนทางด้านของกุนซือเวียดนามอย่างคิมซังซิกครับก็เข้าร่วมงานแถลงข่าวก่อนเกมเช่นกัน ตัวของคิมซังซิกเนี่ยแกบอกนะครับว่าหลังจากเกมแรกเนี่ยนะ เวียดนามได้สองประตูสำคัญจากกองหน้าโอนสัญชาติบราซิลอย่างเหยียนซวนเซินเขาพอใจแต่สิ่งที่กุนซือเกาหลีใต้บอกคือเกมนัดที่สองไม่ง่ายเพราะเราต้องมาเยือนไทยไทยเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แม้ว่าเราจะพยายามอย่างไรก็ตามแต่ย้ำเป้าหมายนะครับว่าเวียดนามต้องมาชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วคิมซิโก้ออกมาบอกด้วยว่า เกมในวันพรุ่งนี้แฟนบอลจะเต็มความจุของสนามเพื่อกดดันแต่เราพร้อมรับความท้าทายแม้ยอมรับว่ากรุงเทพเนี่ยอากาศแตกต่างจากเวียดนามมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสภาพอากาศเพราะตอนนี้ที่เวียดนามหนาวแต่ที่ไทยเนี่ยร้อนพอใช้ได้นะครับซึ่งอาจจะเป็นข้ออ้างก็ได้นะซึ่งต้องยอมรับนะจุดๆนี้นะครับสถานการณ์ตอนนี้คือเวียดนามเนี่ย ยิ่งใกล้เวลาเท่าไหร่พวกเขาก็เริ่มที่จะนะครับเข้าใจในสถานการณ์ของตัวเองว่าต้องเจอกับอะไรและจะต้องเจอกับความกดดันมหาศาลแค่ไหนต้องบอกเลยนะครับว่าเอาตรงๆนะการแข่งขันอาเซียนคัพครั้งนี้สำหรับมุมผมนะถือว่าเป็นการแข่งขันที่มีมาตรฐานที่ดีนะครับมี วี อาร์ ความรุนแรงน้อยลงเกมสนุกมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งที่ต้องบอกและต้องรายงานอย่างชัดเจนก็คือการเสียบรรยากาศนะครับจากความหน้าด้านนะครับของเหงียนละกันนะครับที่พยายามออกมาโปรโมทนะครับพยายามงัดหลักฐานนู้นงัดหลักฐานนี้เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมนะครับให้กับนักเตะโอนสัญชาติชาวบราซิลล่าสุดผมบอกเลยครับว่าทุกอย่างมันกลับตาลปัตรมากๆเลยเล่ากันแบบนี้ครับความพยายามนี้ของเวียดนามเนี่ยนะครับอยากจะให้เหงียนซูเซินเป็นที่ยอมรับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยถูกตราหน้าจากแฟนๆอาเซียนส่วนใหญ่ว่าไม่ใช่คนอาเซียนนะครับแล้วก็เป็นนักเตะบราซิลคนหนึ่งที่เข้ามารับเงินเพื่อรับใช้ทีมชาติเวียดนามนะครับ แต่เวียดนามก็พยายามบอกว่าเนี่ยเขาคือคนเวียดนามแล้วและไม่มีอะไรจะหยุดยั้งได้นะครับหลังจากข้อความดังกล่าวเนี่ยถูกปรากฏขึ้นในสังคมโซเชียลของฟุตบอลอาเซียนครับกระแสต้องบอกเลยว่าโดนยำเละนะครับเหมือนเดิมนะครับ top comment ของเหงียนซวนซนก็คือ no Brazil no party คือถ้าเวียดนามไม่มีบราซิลก็คงไม่พยองเดชขนาดนี้นะครับหรือนะครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่านักเตะบราซิลรายนี้ยอดเยี่ยมพวกเขาเนี่ยเป็นคนเวียดนามแต่เป็นคนบราซิลมากกว่านะครับ อีกคอมเมนต์ก็บอกว่า ผู้เล่นที่ดีสำหรับเวียดนามสามารถสร้างความแข็งแกร่งให้กับอาเซียนได้แต่ว่าเขาไม่ใช่คนเวียดนามนะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเวียดนามวิจารณ์เรื่องการแปลงสัญชาติของประเทศอื่นมากเกินไปในที่สุดวันนี้พวกเขาก็ได้รับกรรมจากสิ่งที่พูดเอาไว้ด้วยการกลืนน้ำลายตัวเองนะหรือบางคอมเมนต์บอกภูมิใจเวียดนามภูมิใจบราซิลมากเลยที่ทำให้เวียดนามเก่งขนาดนี้นะครับหรือบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเวียดนามแน่จริงโอนบราซิลมาให้หมดเลยเราจะได้รู้กันว่านักเตะโดยธรรมชาติของเวียดนามนั้นไร้ศักยภาพมากขนาดไหนนะครับหรือแม้กระทั่งมีการออกมาคอมเมนต์ว่าต่อไปในอนาคตใครที่เป็นบราซิลก็สามารถมาเล่นให้กับเวียดนามได้เพราะประเทศเขาเปิดกว้างแล้วนั่นเองนะครับ คือตอนนี้เท่าที่ผมจับใจความนะโอ้โหเรื่องของการถูกยำถูกการไม่ยอมรับในครั้งนี้มากขึ้นเรื่อยๆคือจริงๆอ่ะถ้าเวียดนามตีนิ่งซะเลยนะครับไม่พยายามคุยโวโอ้อวดว่าเฮ้ยฉันเป็นเจ้าอาเซียนนะเหงียนซวนเซินช่วยไว้อะไรเงี้ย เงียบเลยนะครับก็คือทำผลงานไปเรื่อยๆแต่ พอทำผลงานได้ดีพยายามโอ้อวดว่าเฮ้ยมันมาจากผู้เล่นศักยภาพสูงชาวเวียดนามอย่างเหงียนซวนซอนอะไรเงี้ยซึ่งคนอาเซียนเขาไม่ได้อินเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคือไอ้เรื่องลูกครึ่งอ่ะยังพอจะรับได้ลูกครึ่งลูกเสี้ยวอ่ะแต่พอเวียดนามมาสายสุดโต่งนะครับมาบราซิลแล้วไม่ยอมรับว่ามันเป็นการโอนสัญชาตินะครับแต่ไปกล่าวหาชาติอื่นๆว่าแปลงสัญชาติอย่างไทยนี่ก็โดนนะครับลูกครึ่งก็กลายแปลงสัญชาติไปซะนี่นะครับก็เลยกลายเป็นว่าณเวลานี้ครับเวียดนามต้องรับผลกรรมนะครับจากความพยายามทำให้ชาวอาเซียนเชื่อว่าบราซิลเป็นอาเซียนนะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมพูดได้เลยนะครับว่าพอย้อนกลับมาดูต้นคลิปเนี่ยจะรู้จะทราบได้เป็นอย่างดีว่าทำไมนะครับประเทศไทยยังคงถูกยกย่องจากชาวอาเซียนนะครับว่าเป็นเมืองนะครับที่พัฒนาฟุตบอลนะครับจากรากฐานสร้างมาตรฐานนะครับแล้วก็ยกระดับนะครับจนฟุตบอลอาเซียนเนี่ยนะครับกลายเป็นภาพลักษณ์ที่ดีนะครับแม้ว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ฟีฟ่า เอ แมตช์ก็จริงคูณห้าก็จริงแต่ไทยก็พยายามยกระดับนะครับด้วยการอัญเชิญนะครับประธานฟีฟ่ามามอบถ้วยรางวัลนี่คือสิ่งที่ไทยอยากจะให้ฟุตบอลในย่านนี้นะครับเข้าสู่แดนศรีวิไลแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับเวียดนามเนี่ยก็คงจะเริ่มตาสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับพรุ่งนี้ห้ามกราคมคือคำตอบว่าจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ